อ่าสวัสดีครับผมวันนี้อุ๊ชิตับพามาดูทุ่นแพนะครับผมอ่าทุ่นแพตัวนี้นะครับอุ๊ชิตับทำขายนะครับผมราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ นี่ครับผมอ่ามีแบรนด์ให้ด้วยนะครับ เอ เอส ที ตัวนี้ใช้เหล็กสามหุนเต็มนะครับผมนะครับเอ่อดัดปลอกด้านล่างนะครับผมยึดนะครับแน่นแน่นอนนะครับผมกับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไม่แพงนะครับผมนะครับเหล็กดีๆแล้วก็ตัวโค้งนี้ครับที่ดัดโค้งนะครับเพื่อเอ่อ จะทำการจับให้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่านี่ครับจับให้ง่ายขึ้นครับนอกจากทำทุ่นแพได้แล้วยังสามารถนำไปเป็นเครื่องออกกำลังกายก็ได้นะครับผมอ่านี่ครับผมใครสนใจก็สั่งทำเด้อนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผม เน้นนะครับนัดรับตามหน้าโบนะครับผมไม่มีการจัดส่งนะครับเพราะว่าทุ่นแพนะครับมีน้ำหนักนะครับเยอะมากนะครับถ้าจัดส่งนะครับราคาจะบวกขึ้นไปเยอะนะครับผมดังนั้นนะครับผมนัดรับดีกว่านะครับตามหน้าโบนะครับในวันที่สามนี้อุ๊ชิตับก็ไปส่งให้ลูกค้าสองลูกนะครับผมนี่ครับทุ่นแพสวยๆนะครับเหล็กดีๆนะครับผมสวยงามนะครับแบรนด์ เอ เอส ที อุ๊ชิตับครับผม